ไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำ
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
ยายนาบีจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ นี่สำหรับชงกาแฟนี่
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
ยายนาบีจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ นี่สำหรับชงกาแฟนี่ อันนี้หน้าร้านก็มีหมออยู่แปดคนนะคะ ร้านใหญ่ๆ เพิ่นก็สิมีหลายพี่น้อง 20-30 คนก็หมุนเวียนตามคิวเนาะค่ะเนาะ นี่เรา นี่บรรยากาศในร้านนะคะ ในร้านยายนาบี ข้างหน้าก็สิเป็นเตียงนวดเท้าเด้อค่ะเด้อ เตียงนวดเท้า
ไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำ
ข้างหน้าก็สิเป็นเตียงนวดเท้าเด้อค่ะเด้อ เตียงนวดเท้า
หัวใจให้กันนะคะ ส่งหัวใจให้กันนะคะ ทุกๆ มื้อนะคะนาง <laughs> คือรู้ว่าเราทำอะไรแล้วก็เขาต้องดูเราไปเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบี ที่เห็นฟีดยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะเนาะ ที่เห็นคลิปยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะ ขอบคุณทักทายให้กำลังใจ ส่งพลังบวกนะคะ ส่งพลังบวกให้กันนะคะเนาะ ส่ง เพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็หัวใจ <laughs> ส่ง สวัสดีจ้า ยามบ่ายพี่น้อง ยามบ่าย ง่วงอีกแล้วค่ะ กาแฟอีกแล้วค่ะ ชนแก้ว
ข้างหน้าก็สิเป็นเตียงนวดเท้าเด้อค่ะเด้อ เตียงนวดเท้า ก็สิเป็นเตียงนวดเนาะค่ะเนาะ เตียงนวดลูกค้านะคะ นวดอโรมานะคะ นวดออยล์ นวดตัว นวดค่ะเนาะ คือกัน คือกันทุกที่เลยค่ะ ขอให้เราทำหน้าที่ของเรานะคะ ให้ดีที่สุด ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เขาก็เห็นเรา พอเขากดถูกใจเรา ฟีดเราก็จะขึ้นหน้าฟีดเขาทุกวันนี้ <laughs> นะคะเนาะ เว้านัวหัวม่วน
อันนี้หน้าร้านก็มีหมออยู่แปดคนนะคะ ร้านใหญ่ๆ เพิ่นก็สิมีหลายพี่น้อง 20-30 คนก็หมุนเวียนตามคิวเนาะค่ะเนาะ นี่เราไทยนวด ไทยมัสซาจนะคะ ไทยมัสซาจก็คือนวดไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศเตียงนวดนะคะ
นาง <laughs> คือรู้ว่าเราทำอะไรแล้วก็เขาต้องดูเราไปเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบี ที่เห็นฟีดยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะเนาะ ที่เห็นคลิปยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะ ขอบคุณ
สวัสดีจ้า ยามบ่ายพี่น้อง ยามบ่าย
ง่วงอีกแล้วค่ะ กาแฟอีกแล้วค่ะ ชนแก้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
ยายนาบีจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ นี่สำหรับชงกาแฟ นี่
นาง <laughs> คือรู้ว่าเราทำอะไรแล้วก็เขาต้องดูเรา สวัสดีจ้า ยามบ่ายพี่น้อง ยามบ่าย ง่วงอีกแล้วค่ะ กาแฟอีกแล้วค่ะ ชนแก้ว
ที่ยายนาบีอยู่นะคะ อบอุ่นพี่น้อง พ้อกัน มาแต่ทุกจังหวัดมาพ้อกันก็ฮักกันแพงกันคือกันนะคะ ทุกที่ที่เฮาเฮ็ดงานเนาะ ชอบสีใดก็เปียกันเลยค่ะ เปียแบบนี้นะคะ ลักษณะนี่ หลายมุมหลายฉากหลายสีพี่น้องคะ เขาเจ้าก็สิมาเลือกให้ลูก ช่วงเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็มากัน 10 มื้อ 20 มื้อ เพิ่นก็สิเปียผมให้ลูกเพิ่น หรือว่าใครอยากต้องการแม่ๆ ก็ได้เลยนะคะ
เนาะ มีกำลังใจจากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆ คน และไม่ครีเอเตอร์นะคะ และไม่ครีเอเตอร์เยอะแยะมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไทยนวด ไทยมัสซาจนะคะ ไทยมัสซาจก็คือนวดไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศเตียงนวดนะคะ ค่ะเนาะ คือกัน คือกันทุกที่เลยค่ะ ขอให้เราทำหน้าที่ของเรานะคะ ให้ดีที่สุด ขอบคุณหลายๆ เด้อ ในไทยนวด ไทยมัสซาจนะคะ ไทยมัสซาจก็คือนวดไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศเตียงนวดนะคะ
ไอเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบี ที่เห็นฟีดยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะเนาะ ที่เห็นคลิปยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะ ขอบคุณหัวใจให้กันนะคะ ส่งหัวใจให้กันนะคะ ทุกๆ มื้อเนาะ
ข้างหน้าก็สิเป็นเตียงนวดเท้าเด้อค่ะเด้อ เตียงนวดเท้า
หัวใจให้กันนะคะ ส่งหัวใจให้กันนะคะ ทุกๆ มื้อเนาะ ไอเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบี ที่เห็นฟีดยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะเนาะ ที่เห็นคลิปยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะ ขอบคุณ
อันนี้หน้าร้านก็มีหมออยู่แปดคนนะคะ ร้านใหญ่ๆ เพิ่นก็สิมีหลายพี่น้อง 20-30 คนก็หมุนเวียนตามคิวเนาะค่ะเนาะ นี่เรา
ไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำ
แล้วก็มีถักเปียด้วยนะคะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ค่ะ เนี่ย ฝรั่งน้อย ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาว บ่แม่นลูกชายเนาะค่ะ ลูกสาว แล้วก็มีถักเปียด้วยนะคะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ค่ะ เนี่ย ฝรั่งน้อย ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาว บ่แม่นลูกชายเนาะค่ะ ลูกสาว ก็สิเป็นเตียงนวดเนาะค่ะเนาะ เตียงนวดลูกค้านะคะ นวดอโรมานะคะ นวดออยล์ นวดตัว นวด
ค่ะเนาะ มีกำลังใจจากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆ คน และไม่ครีเอเตอร์นะคะ และไม่ครีเอเตอร์เยอะแยะมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำ
ค่ะเนาะ คือกัน คือกันทุกที่เลยค่ะ ขอให้เราทำหน้าที่ของเรานะคะ ให้ดีที่สุด ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ค่ะเนาะ มีกำลังใจจากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆ คน และไม่ครีเอเตอร์นะคะ และไม่ครีเอเตอร์เยอะแยะมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ
ก็มีถักเปียด้วยนะคะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ค่ะ เนี่ย ฝรั่งน้อย ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาว บ่แม่นลูกชายเนาะค่ะ ลูกสาว
ชาวครีเอเตอร์หรือไม่ครีเอเตอร์ เพื่อนๆ ของยายนาบีเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นปีๆ แล้ว นางบ่ฮู้เรื่องดอก ทั้งนางๆ ทั้งหลายนะ แต่ว่า
อันนี้หน้าร้านก็มีหมออยู่แปดคนนะคะ ร้านใหญ่ๆ เพิ่นก็สิมีหลายพี่น้อง 20-30 คนก็หมุนเวียนตามคิวเนาะค่ะเนาะ นี่เรา
ไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำ
ค่ะ ชอบสีใดก็เปียกันเลยค่ะ เปียแบบนี้นะคะ ลักษณะนี่ หลายมุมหลายฉากหลายสีพี่น้องคะ ข้างหน้าก็สิเป็นเตียงนวดเท้าเด้อค่ะเด้อ เตียงนวดเท้า
ไอเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบี ที่เห็นฟีดยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะเนาะ ที่เห็นคลิปยายนาบีขึ้นหน้าฟีดนะคะ ขอบคุณ
ไทยนวด ไทยมัสซาจนะคะ ไทยมัสซาจก็คือนวดไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศเตียงนวดนะคะ
ชาวครีเอเตอร์หรือไม่ครีเอเตอร์ เพื่อนๆ ของยายนาบีเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นปีๆ แล้ว นางบ่ฮู้เรื่องดอก ทั้งนางๆ ทั้งหลายนะ แต่ว่าเขาเห็นเรา พอเขากดถูกใจเรา ฟีดเราก็จะขึ้นหน้าฟีดเขาทุกวันนี้ <laughs> นะคะเนาะ เว้านัวหัวม่วน
ที่ยายนาบีอยู่นะคะ อบอุ่นพี่น้อง พ้อกัน มาแต่ทุกจังหวัดมาพ้อกันก็ฮักกันแพงกันคือกันนะคะ ทุกที่ที่เฮาเฮ็ดงานเนาะ เขาเจ้าก็สิมาเลือกให้ลูก ช่วงเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็มากัน 10 มื้อ 20 มื้อ เพิ่นก็สิเปียผมให้ลูกเพิ่น หรือว่าใครอยากต้องการแม่ๆ ก็ได้เลยนะคะ เขาเจ้าก็สิมาเลือกให้ลูก ช่วงเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็มากัน 10 มื้อ 20 มื้อ เพิ่นก็สิเปียผมให้ลูกเพิ่น หรือว่าใครอยากต้องการแม่ๆ ก็ได้เลยนะคะ
นาง <laughs> คือรู้ว่าเราทำอะไรแล้วก็เขาต้องดูเรา ชาวครีเอเตอร์หรือไม่ครีเอเตอร์ เพื่อนๆ ของยายนาบีเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นปีๆ แล้ว นางบ่ฮู้เรื่องดอก ทั้งนางๆ ทั้งหลายนะ แต่ว่า
เขาเจ้าก็สิมาเลือกให้ลูก ช่วงเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็มากัน 10 มื้อ 20 มื้อ เพิ่นก็สิเปียผมให้ลูกเพิ่น หรือว่าใครอยากต้องการแม่ๆ ก็ได้เลยนะคะ ชอบสีใดก็เปียกันเลยค่ะ เปียแบบนี้นะคะ ลักษณะนี่ หลายมุมหลายฉากหลายสีพี่น้องคะ ค่ะ ชอบสีใดก็เปียกันเลยค่ะ เปียแบบนี้นะคะ ลักษณะนี่ หลายมุมหลายฉากหลายสีพี่น้องคะ
ไหม ผู้ใดมาชนแก้วยามบ่ายแก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ ยายนาบียาบาตันจ้า ทำทุกกำลังใจที่ไม่เลื่อนผ่านนะคะ ที่บ่เลื่อนผ่านมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีพี่น้อง คือครีเอเตอร์ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีก็คือทักทายให้กำลังใจ ส่งพลังบวกนะคะ ส่งพลังบวกให้กันนะคะเนาะ ส่ง เพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็หัวใจ <laughs> ส่ง
ที่ยายนาบีอยู่นะคะ อบอุ่นพี่น้อง พ้อกัน มาแต่ทุกจังหวัดมาพ้อกันก็ฮักกันแพงกันคือกันนะคะ ทุกที่ที่เฮาเฮ็ดงานเนาะ
ทักทายให้กำลังใจ